สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลของรอบที่แล้วเนาะอ่า รอบวันที่ แปด นะ ซึ่งแอดให้เด่นที่ สาม กับ ห้า ไปเนาะพี่พี่จ๋า เด่นที่ สาม กับ ห้า นะคะ ผลที่ออกใน หก ตัวก็คือ หนึ่ง สอง หก สาม สี่ เจ็ด นะคะ ล่างของ หก ตัวก็คือ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง มาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับล่างของ หก ตัวนะคะ ส่วนล่างของ สี่ ตัวก็คือ หก สาม เด่นที่ สาม มานะคะ หก สาม มาในตารางเนาะ ส่วนบนนะคะ สาม สี่ เจ็ด เนาะ อันนี้แอดหลุดไปนะคะ ก็มาเฉพาะล่างของ สี่ ตัวแล้วก็ หก ตัวนะคะ อ่ะ ตามกันต่อนะคะ พี่พี่จ๋ากับลาวพัฒนานะคะ ชุดตารางตัวเด่นเนาะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามมาไว้ อ่า ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ฝากด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะ พี่พี่จ๋ารอบที่แล้วแนวทางเลขธูปเรามาสี่ตัวเลยนะคะ แตกสี่ตัวเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะสำหรับแนวทางเลขธูปที่แอดให้ในกลุ่ม ก็สามารถเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ นะคะ แล้วก็ส่งสติกเกอร์มาเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีนึงนะ พี่พี่จ๋า อ่ะ แนวทางเลขธูปปังทุกวันเนาะ เมื่อวานก็มาในอ่าฮานอยนะคะ ในสองเจ็ดนะคะ อ่ะ ตามต่อที่ตารางตัวเด่น ตารางตัวเด่นแอดให้เด่นไปที่ แปด หนึ่ง เก้า หรือ หก สอง ศูนย์ สาม เด่นสุดในตารางนะคะ แอดให้เด่นไปที่ แปด แล้วก็ สอง นะคะ เด่นไปที่ แปด แล้วก็ สอง แปด ให้ไปที่ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด เจ็ด นะคะ ส่วน สอง นั้นให้ไปที่ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง เก้า นะคะ ท่านไหนไม่ชอบตัวที่จะจับคู่ให้จับในตารางได้เลยนะ สามตัวก็เช่นกันนะคะ ตามต่อกันที่ชุดกันค่ะ ชุดกันแอดให้ไปที่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสาม นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกัน เน้นไปที่หกคู่นะพี่ๆจ๋า เน้นไปที่หกคู่ เด่นที่แปดแอดเน้นไปที่แปดหนึ่ง แปดเจ็ด ส่วนเด่นที่สองแอดเน้นไปที่สองศูนย์ สองสาม นะคะ ชุดกันนะคะ เก้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเจ็ด อ่ะ แนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ไม่รู้ล่วงหน้านะว่าจะมาตัวไหน อ่ะ สูตรการคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุด แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ